ดีค่ะ วันนี้น้องมิ้มขี้แตก เห็นไหมคะ ทิ้งทิ้งทิ้งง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 วันนี้ต้องใส่ชุดสีแดงนะคะ วันอาทิตย์ เห็นไหม พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน เห็นไหมฮะ ฮะยิ้มสวยยิ้มสวยกัน ยิ้มสวยกันค่ะ ยิ้มสวยกันเดี๋ยวปลุกพี่มิ้มไปพี่มิ้มปลุกพี่มิ้มตื่นไปสระว่ายน้ำ ฮะ บ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะอันน้อยนิดหน่อยน้อยบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บายส่งจุ๊บได้ค่ะบาย บาย บาย